สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางอีกสักมือหนึ่งนะคะ มื้อนี้ มาเยี่ยมยามหลังบ้านจ้ะ หลังบ้านติดตามติดชีวิตหลังบ้าน ว่ามีหยังเกิดขึ้นแน่เนาะพี่น้องสิพามาเบิงอันต้นผลไม้รากไม้ว่าขึ้นแน่ยังว่ากำลังสิขึ้นยัง ลางต้นก็กำลังสิออกมีดอกออกมาแล้วเนาะ มาผลไม้เนาะ เลยสิพาพี่น้องมาเบิงว่าสิมาเบิงอันทิวลิปน้ำพี่น้องทิวลิป ใหญ่ปานใดแล้วงามปานใดแล้วสิพาพี่น้องแวะมาเบิงคือจังต้นอันนี้ ต้นอันนี้ต้นแค่เอาต้นนั้นต้นพลัมเนาะ พี่น้องต้นพลัมมันกำลังสิเมียนพอเยาะไปแยะขึ้นมา ต้นแพเนี่ยต้นแพ ก็ขึ้นหลายแล้ว ต้นหมากแอปเปิลมีบ่ปีนี้ ต้นหมากแอปเปิลก็กำลังสิขึ้นนั่น พอเจาะไปแจะคือกัน เดี๋ยวจะให้พี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆเนาะบักทิวลิปน้ำคือกันเนาะให้พี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆนี่มันกำลังขึ้นเลยพี่น้อง เห็นบ่ บ่แม่นใบมันเด้หน่วยมัน หมากมัน กำลังสิขึ้นเนี่ยนี่คือต้นแพจ้ะ ต้นแพกำลังสิออกไปเจาะไปแจะออกหลายแพนี่สิออกลูกหลายทุกปีเลย ออกลูกหลายทุกปี นี่เนาะ เดี๋ยวประมาณอีกสองสามอาทิตย์ก็สิ หรือ ประมาณสองสามอาทิตย์นะพี่น้องมันจะเป็นดอกขาวจุนพูนเต็มเลย นี่ นี่ รู้สึกว่าปีนี้อากาศมันสิ จังไดบุ ทั้งสีร้อนจังสีหนาวจังสีฝนจังสีลม มื้ออื่นก็ว่าหิมะมันสิตกได้พี่น้องก็บอกมานี่ ว่าหิมะมันสิตก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้น หมากแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลกำลังแต่สิเมียน พอจอขึ้นมาสิ กำลังแต่สิออกมาเหาะไม่แยะนี่นี่นี่ มันสิออกหลายดอกปีนี้แอปเปิ้ล <coughs> นี่ แต่พระท่านมีหน่วยดอกมันกำลังออก นั่นมันเดี๋ยวมันสิออกดอกกำลังสิออกดอกแล้วพี่น้อง อันนี้คืออันนี้ก็ พลัมเนาะวิกตอเรียพลัม สิมีบ่เนาะปีนี้ คือจะเงียบซิมลิมอยู่ แต่มันก็มีทุกปีนะ แต่มันก็มีทุกปีอ๋อมีอยู่นี่ สิมีหลายบ่เนาะปีนี้ หมากพลัมนี่ เป็นตาคืออยู่เนาะ น้องทิวลิปพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ หลายแล้วใหญ่แล้ว จากผู้ใดเคยติดตามแต่น้อยๆน้อยๆ ต้นน้อยๆนี่ก็ใหญ่แล้ว อันที่ว่าก็ติดตามมาให้พี่น้องเห็นตลอดก็อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าตอนมันน้อยตอนมันใหญ่ตอนนี้มันงามมันฮอดได้แล้ว มันเป็นยังไงแล้วตอนนี้นะ ลมก็แห้งแห้งมันนี่ก็ได้แต่บอน พอเมื่อเสาร์อาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์อุ้ยแห้งขนาด เสาร์อาทิตย์นี่แห้งแห้งลม มาเบิ่งต้นนี้คือจังดอกมันสิออก คือจังดอกมันสิออกแล้ว แม่นบ่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อืมอันนี้ สิเริ่มมีดอกมีหยังแล้ว อืม โอเคนะพี่น้องไปเบิ่งทางในกันเนาะพี่น้องพาไปเบิ่งสวนมาแล้วเนาะเบิ่ง สวนมาแล้วว่ามีหยังเกิดขึ้นแน่มีหยังแน่ผลหมากรากไม้กันเป็นบ้านเฮาก็บันเป็นหมาก หน้านี่เป็นอีหยังบักม่วงเนาะ บักม่วงฝนห้ามดอกบักม่วงก็เอิ้นฝนห้ามดอกบักม่วงบักม่วงหน่อยกำลังสิขึ้นคือกัน ทั้งปีก็จะเป็นผลไม้คือกันแหละพี่น้องมันเพียงแต่คือกันนั่นล่ะเพียงแต่มันผลไม้คนละอย่างกัน กันบ้านเฮาก็เป็นบักม่วงกันบ้านนี่ก็เป็น แพรเป็นพลัมเป็นแอปเปิลแอปเปิลมันสั่นเนาะมันก็จะขึ้น ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งแล้วไปเบิ่งทิวลิปน้อยนึงว่าฮอดปานใดแล้วฮอดส่ำใดแล้วสิมีดอกมีหยังยัง ก็เลยสิไม่กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงาน มื้อนี้บ่ได้กินขนมปัง เพราะว่ากินข้าวจักมื้อนึงบ่ได้กินนมบ่ได้กินข้าวโดนแล้วยามมื้อเช้า มื้อนี้เลยสิกินข้าวจักมื้อนึง คลุกข้าวกินข้าวคลุกนะคะกับผัดจ้า กินข้าวคลุกกับผัด เกาข้าวคลุกผัดปลา เนาะ สิกินข้าวคลุกเอาง่ายๆพี่น้อง บ่ไปกินยากมัน มันใส่ยาผู้เดียวเนาะ อันแฟนเราก็กินอย่างอื่น แฟนเราก็กินกับข้าวเราก่อนไปเฮ็ดงานเราก็กินขนมปอกขนมปัง มื้อนี้กับข้าวข่อยกับข้าวเหลือนะก็บ่อยากเอาทิ่มเนาะพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้ว่าเสียน มาเฮ็ดอัน อัน YouTube งามๆให้พี่น้องเนี่ยก็เฮ็ดความจริงนี่ล่ะเห็นเรื่องจริงแล้วว่าชีวิตของคนอยู่เมืองนอกเป็นจังไดเนาะ นี่คือเรื่องจริงเนาะไผสิบ้าน จังซั่นจังซี่ก็สร้างเฮาก็ต้อง เว้าความจริงออกไปพี่น้องสิได้รู้ว่าอ๋อนี่ชีวิตความจริงมันบ่ได้แตกต่างอยู่เมืองนอกกับอยู่เมืองไทยเฮาอยู่ไสก็บ่คือแตกต่างกันนะพี่น้อง เพียงแต่ อากาศหรือ สภาพแวดล้อมบ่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 คือกันเท่านั้นเอง เนาะแต่ความเป็นอยู่เป็นอันความความเป็นความกินความอยู่ก็จะคือกันนั่นล่ะเพียงแต่เฮาอันเฮ็ดเอาเนาะพี่น้อง แล้วสิมากินข้าวไปก่อนไปเฮ็ดงานหน่อยนึง บ่น้อยดอกจานบักใหญ่นึง ข้าวคลุก ผัดปลา ลมก็ บ่แห้งทอนมือสองมือที่ผ่านมาแต่มื้ออื่นได้มั้ยนี่ มื้ออื่นหิมะสิตก อืม โทษที่พี่น้อง ไปเข้าไมโครเวฟมันก็เลยร้อน นี่แดดออกเนาะ มันนี่แดดออกมื้ออื่นก็สิ เมิดมื้ออีก น้ำท่วมนะพี่น้องเมืองอังกฤษน้ำท่วมนะ น้ำท่วมได้หลายที่เลยซุมื้อนี้ ลำบากกว่าบ้านเฮาหลายนะ น้ำก็ท่วม หนาวก็หนาวหิมะก็ตก ลำบากนะบ่แม่นว่าสิง่ายๆลำบาก น้ำท่วมหลายที่มากเลย แล้วตอนแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะส่วนมากคนอังกฤษเขาสิ ผู้เฒ่าก็จะอยู่บ้านผู้เดียวเนาะคันผู้ใดไปว่าไปอยู่บ่ได้ไปอยู่บ้านแค่ บ่ได้ไปอยู่บ้านผู้บ้านคนชราเนาะ เพิ่นก็จะอยู่บ้านผู้เดียว แล้วโตนเพิ่นลางเทื่อก็หนีน้ำหนีหยังโอ้ยอลเวง ลางเทื่อลูกเต้าก็บ่ได้ไปเบิ่ง ส่วนมากคนอังกฤษกัน คนมีลูกมีเต้าเขาก็จะย้ายแยกย้ายกันไปอยู่นะ แม่ก็จะอยู่ผู้เดียวเฒ่าปานใดส่วนมากก็จะอยู่ผู้เดียวนะ เจ็ดสิบแปดสิบก็อยู่ผู้เดียวเจาะเงาะอยู่คือจังบ้านข้างๆข่อยเนี่ย บ้านข้างๆลูกก็สิมาเบิ่งอาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อสิแต่แต่สิมีโอกาสก็จะมาอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อ <coughs> แล้วก็ไป ช้อปปิ้งช้อปหยังพอเดียวลังเทื่อลูกก็ซื้อมาให้ไว้ลังเทื่อก็ แล้วก็ย่างไปจ้องเจาะจ้องเจาะเมี่ยน รถเข็นอหย่างเพิ่นน่ะรถเข็นยางอะนะเพิ่นก็ไปซื้อเด้นาลิโตนนะ บ้านเฮาก็ยังว่ามีลูกมีเต่าอยู่นำได้เฮียนอันนี้เขาบ่ค่อยเอานะเขาอยากอยู่ผู้เดียว อันบ่แม่นลูกเต่าบ่อยากเขาอยากอยู่ผู้เดียว เขาอยากอยู่ผู้เดียวเขากับเอาที่หลับมันนี่เบิ่งเจ้าของมันนี่ แล้วมองล่ามท่วมล่ามยังพวกอันรัฐบาลพวกหลวงก็ไป พายเรือขี่เรือไป ไปเอิ้นเอาบางคนก็น้ำท่วมเฮียนเมิด หนาวกับหนาวเย็นจอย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 เด้อพี่น้องโอ้ยทรมานนะ โตนคือสิอันสิคือสิลำบากกว่าบ้านเฮาหลายอยู่เพราะว่าบ้านเฮา มันบ่มีหนาวสิเนาะ น้ำก็จะบ่ค่อยท่วมแห้งปานนี้ อันนี้ท่วมทุกปีนะพี่น้องมองมองลมมองหยังนะ พวกอันสัตว์เพิ่นพวกแกะพวกงัวเพิ่นสิน่ะ จมน้ำเทื่อน้ำก็จมน้ำอันนาหิมะมันก็ ลางเทื่อหิมะมันตกมาแห้งพี่น้องเห็นแต่ข้อแกะจะเกาะอยู่ มันขึ้นมาโผล่ขึ้นมาสิ ท่วมมันท่วมน้ำฟาร์มเพิ่นน่ะนะโตนคือหยังเนี่ย กันหิมะตกหลายๆนะ กันยังว่า อยู่ไสก็คือกันล่ะพี่น้องอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกเมืองหยังก็คือกันน่ะ ความลำบากก็มีคือกันนั่นล่ะเพียงแต่ว่า คนละอย่างกันซื่อๆ อยู่บ้านเฮาก็ฮ้อนนั่นนั่นนี่ฮ้อนจังซี่อยู่พี่ก็หนาว แต่อยู่บ้านเฮาผู้เฒ่าผู้แก่ก็ลูกเต้าก็อยู่นำกันเนาะ ผู้เฒ่าลูกเต้าก็อยู่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ซั่นสิแต่อยู่นี่ส่วนน้อยนะน้อยมาก สิมีลูกอยู่นำพ่อนำแม่ เขาแยกตัวไปเขาเองก็แยกครอบครัวไปเขาไปอยู่แต่เขาเอง พ่อแม่ลางเทื่อผู้เฒ่าก็บ่ค่อยอยากให้ลูกอยู่นำอยู่แล้วอยากอยู่ผู้เดียว ลางเทื่อก็ อยากมีหมู่เฒ่าๆมาๆนั่งแห้งๆก็อยากมีหมู่ ก็ต้องบ่แม่นลูกเต้าเราไปอยู่นำนะ ต้องไปอยู่อัน บ้านคนชรา อยู่นำกัน บ้านคนชราก็อยู่ได้แม่นอยู่ คันเจ้ามีเงินหลายนะจะบอกไว้ก่อนเจ้าต้องจ่ายแพงนะคันเจ้ามีเงินหลายนะ เจ้าต้องจ่ายอาทิตย์หนึ่ง คันเจ้ามีเงินนั่นหมื่นกว่าปอนด์สองหมื่นกว่าปอนด์เงินไปจะต้องจ่ายอาทิตย์หนึ่ง เป็นพันนะเป็นพันปอนด์จะบอกคิดเบิ่งเป็นพันปอนด์อาทิตย์หนึ่ง เป็นเงินไทยเฮานะพันปอนด์อาทิตย์หนึ่งก็สี่หมื่นกว่านะ สี่หมื่นกว่าบาทนะจ้างอยู่น้ำเขานะจ้างเขาอยู่ไม่ได้ไปอยู่ซื่อนะ จ้างเขาอยู่จ้างเขาดูแลเฮาเนี่ย จะบอกไปก่อนนะ คันเจ้ามีเงินแน่น่ะ คันเจ้ามีบ้านไม่อย่างเป็นของเจ้าของเองแห่งเขาจะคิดเลยว่า เขาก็ต้องมีส่วนร่วมน้ำบ้านเฮาพร้อมว่าเฮาไปอยู่น้ำเขาก็ดูแลเฮา เขาก็ต้องคิดเฮาอาทิตย์ละจักพันจักพันก็ว่าไปอาทิตย์ละเป็นพันขึ้นนะคันผู้ใดมีเงินมีบ้านเนี่ยนะอาทิตย์ละเป็นพันนะ พันปอนด์คิดเป็นเงินไทยเบิ่งดูพี่น้อง อาทิตย์ละสี่หมื่นกว่านะกันเกินกันเป็นห้าสิบอาทิตย์ละห้าหมื่นนะ เขาคิดเป็นสั้นนะเขาไม่ได้คิดเป็นเดือนนะ อาทิตย์ละนะ แพงแห้ง คันคนบ่มีอีหลีอนาถาอยากคันคนบ่มีบ่แม่นอนาถาดอก บ่มีนั่นบ่มีนี่ก็ไปอยู่นำเขาฟรีก็ได้แม่นอยู่ไปอยู่ฟรี ไปอยู่ฟรีก็จังซั่นละเนาะพี่น้องของฟรีก็บ่มีบ่ค่อยดีในโลกนั่นน่ะของฟรีก็บ่ค่อยว่าจะดีปานใดของฟรีเนาะ แต่ซุมื้อเขาก็ปรับปรุงแล้วล่ะ ปรับปรุงไปจังซั่นจังซี่ก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้น แต่จังใดก็สั่งพี่น้องคนเฮาก็อยากมีเงินก็อยากให้เขาดูแลเจ้าของดีเนาะ นั่นล่ะเลยจะบอกพี่น้องว่าจังซี่ละ ชีวิตเมืองนอกกับเมืองไทยเมืองใดก็คือกันบ่แตกต่างกันดอก บ่ได้ว่าเลิศหรู perfect จังซี่คำว่า perfect เฮาตั้งขึ้นมาเองดอก เพียงแต่เฮามาหาเงินหาทองเพียงแต่เงินทองเฮามันแตกต่างกันซื่อมันนั่น เรทเงินเรททองมันแตกต่างกันซื่อ ทุกอย่างก็คือกันหมดแหละพี่น้องเอ้ยบ่ต้องว่าอันนั้นอันนี้สำคัญกว่ากันเนาะ จังใดคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาติดตามอันช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งนี่ก็สิไปเบิ่งอัน สิไปเฮ็ดงานบ่แม่นไปเบิ่งเนาะ สิไปเฮ็ดงานได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจังไหนก็แค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ